สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2565 นะครับ คืนนี้จะทราบ 3 ตัวเต็งของแท้แล้วนะครับ ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของใหม่เชลซีนะครับ มีรายละเอียดมาฝากในแบบที่โคตรจัดเต็มนะครับ เพราะว่าคืนนี้เป็น deadline ในการยื่นข้อเสนอขอซื้อเชลซีแล้วนะครับ รวมมาถึงเรื่องของสปอนเซอร์อย่างทรีนะครับ โอ้โห กดดันเชลซีหนักเร่งให้ถอนโลโก้ออกจากเสื้อโดยเร็วที่สุดรอฟังกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยนะครับ ก็ทักไปสั่งซื้อได้ ดีจริงจึงบอกต่ออยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับก็คือสิงห์ World of Football นะครับไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยมีคอนเทนต์มาฝากทั้งฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับไปกดติดตามกันได้ Petr Boat ก็ไปจัดรายการกับทางสิงห์ค่อนข้างบ่อยนะครับใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ inbox มาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับไปอำลาเสี่ยหมี แล้วก็ต้อนรับเจ้าของสโมสรใหม่ ถึงตอนนั้นน่าจะได้เจ้าของสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้เนื้อหาแน่นมากนะครับผมทยอยแปลไว้ตั้งแต่ก่อนนอนเลยนะครับแล้วก็วันนี้ตื่นค่อนข้างเร็วนะครับนอนไม่ค่อยหลับนะมีรายงานจากแมตต์ลอนะครับของเทเลกราฟนะบอกว่ากลุ่มทุนที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อเชลซีเนี่ย deadline หรือว่าเส้นตายสุดท้ายคือ 3 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาอังกฤษนะครับหรือถ้าเกิดตามเวลาประเทศไทยประมาณตี 4นะครับจะเป็น deadline แล้วก็คือหลังจากเนี้ยไม่สามารถยื่นข้อเสนอได้แล้วนะครับสุดเส้นตายคือคืนนี้เท่านั้น ซึ่งตัวแทนขายสโมสรเชลซีอย่างธนาคารเรนแจ้งไปยังกลุ่มทุนต่างๆเลยนะครับว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาต้องเอามาแบบดีสุดปังสุดเท่าที่จะยื่นได้เลยเพราะอาจเป็นข้อเสนอเดียวที่ยื่นได้ หลังจบ deadline จะไม่เปิดโอกาสให้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเชลซีกับธนาคารเรนเนี่ยเปิดโอกาสให้หลายฝ่ายเนี่ยเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะว่าเฮ้ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ บัญชีสโมสรเชลซีตอนนี้เป็นยังไงค่าเหนื่อยนักเตะเป็นยังไงคือให้ดูกันเต็มที่ไปเลยแต่ข้อเสนอจริงคุณต้องปังสุดไม่งั้นแพ้ประมูลได้ทันทีซึ่งสาเหตุที่ต้องตุ้มเดียวจบปังทีเดียวไปเลยเพราะว่าเชลซีกำลังเร่งหาเจ้าของใหม่จริงๆครับเพราะถ้าเกิดได้ช้ากว่านี้เลื่อน deadline ให้มันยาวนานกว่านี้ เงินของเชลซีอาจจะไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรและมันกระทบต่อเชลซีครับขยับนู่นขยับนี่แทบไม่ได้ถ้ายื้อไปนานกว่านี้เชลซีมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายได้เลยทีเดียวนะครับหลักการคัดเลือกของเชลซีแมตต์ลอบอกว่าคนที่จะยื่นข้อเสนอเนี่ยนอกจากต้องระบุจำนวนเงินแล้วคุณต้องระบุแผนการพัฒนาสโมสรด้วย ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจเหมือนกัน step ของการซื้อเชลซีคือยังไงคือทางเชลซีนะครับที่มีบอร์ดบริหารอยู่ทางธนาคารเรนที่เป็นตัวแทนในการขายสโมสรให้ จะเลือกข้อเสนอที่น่าสนใจที่สุดประมาณ3ข้อเสนอ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ3ข้อเสนอเลือกที่ดีที่สุดคิดว่าเฮ้ยโปรเจกต์มันใช่ที่สุดละ จากนั้นส่งต่อให้รัฐบาลอังกฤษพิจารณาอีกที ถ้าผ่านทุกข้อเสนอค่อยกลับมาเคาะกันใหม่ว่าเชลซีที่เป็นจัวเจ้าของสโมสรเนี่ยนะครับที่เป็นผู้บริหารอยู่ตอนนี้ จะเลือกขายให้ใคร แต่ถ้าเกิดรัฐบาลให้ผ่านมาแค่อันเดียวก็อันนั้นแหละนะครับเพราะว่าเชลซีก็กรองด่านแรกมาก่อนแล้ววันนี้ถ้าเกิดผมพูดไม่ชัดขออภัยนะครับร้อนในขึ้นปากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆว่าทางรัฐบาลเขาจะให้ผ่านมาเท่าไหร่คนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลให้ผ่านมาแค่เจ้าเดียวอ่ะมันจะเหมือนการล็อบบี้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเป็นการเตรียมแบบนี้หรือเปล่าซึ่งจุดนี้เราไม่ทราบนะครับแต่เบื้องต้นเชลซีจะส่งไปให้ประมาณ3ข้อเสนอซึ่งก็ได้แต่ภาวนาว่า3ข้อเสนอที่ยื่นไปทางรัฐบาลกับทางฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเขาจะให้ผ่านทั้งหมดเพราะถ้าเกิดให้ผ่านทั้งหมดเนี่ยทางเชลซีเราเองอ่ะมีเวลาในการเลือกได้แล้วว่าคราวนี้มาเค้นแล้วว่าจาก3เจ้าเนี่ยที่มันเป็นตัวเต็งจริงๆเนี่ย จะเลือกขายให้กับใครกันแน่นะครับย้ำนะครับคนชนะประมูลไม่ได้หมายความว่าข้อเสนอต้องแพงสุดแต่แผนงานมันต้องมาควบคู่กันด้วยนะครับ แมตต์ลอบอกว่าตอนนี้โตเต็งเป็น3เจ้าจากฝั่งอเมริกานะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของท็อดโบลี่ที่เป็นเต็งหนึ่งมานานแล้วจับมือร่วมกับฮันยอกวิสแล้วก็โจนาธานโกสตีนยื่นข้อเสนอไปแล้วด้วยครับประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ล้านปอนด์นะครับเต็งอื่นๆก็จะมีพวกครอบครัวริกเกสนะครับเป็นเจ้าของทีมชิคาโกคับส์ยืนยันว่าจะยื่นข้อเสนอแน่นอนในวัน deadline จะจับมือกับเคนกริฟฟินอภิมหาเศรษฐีครับที่มีทรัพย์สินกว่า 20,000 ล้านปอนด์คนนี้รวยกว่าเสี่ยหมีประมาณ 2 เท่าเลยนะแต่อย่างไรก็ตามครับครอบครัวริกเกสเคยมีประเด็นเหยียดชาวมุสลิมมาในอดีตครับ แม้จะขอโทษไปแล้วแต่นักเตะมุสลิมในทีมเชลซีอย่างกองเต้เรดิเกอร์ฮาคิมซีเยกหรือมาลองซาอาจไม่สบายใจได้เพราะว่านักเตะเหล่านี้เป็นชาวมุสลิมทั้งนั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเชลซีจะเลือกยังไง เต็งอีกอันนึงก็จะมีวูดดี้จอห์นสันครับเจ้าของทีมนิวยอร์กเจส คาดว่าจะยื่นข้อเสนอก่อน deadline เช่นกันแต่ว่าเจ้าเนี้ยโดนวิจารณ์หนักครับว่าแฟนบอลค่อนข้างต่อต้านนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทีมนิวยอร์กเจสเองเขายังด่ากันเลยครับตอนนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากแก๊งอเมริกันที่เป็นตัวเต็ง3เจ้าเนี่ยยังมีแก๊งอังกฤษด้วยนะครับแก๊งอังกฤษก็จะมีลอร์ดเซบาสเตียนโคคนนี้เคยทำงานกับทางรัฐบาลมาก่อนมีความใกล้ชิดกับเชลซีจะจับมือกับเซอร์มาร์ตินโบรตันเป็นแฟนเชลซีตัวยงนะครับอดีตประธาน British Airways แต่ว่ากลุ่มนี้เดี๋ยวต้องหาผู้ร่วมทุนเหมือนกัน แล้วก็จะมีนิกแคนดี้ครับอีกหนึ่งแฟนเชลซีตัวยงเหมือนกันเชียร์มาตั้งแต่4ขวบเลยกำลังทำงานร่วมกับจานลูก้าวิอัลลี่ครับอดีตกองหน้าเชลซีนะครับเพื่อหาทุนให้ทันก่อนถึงเส้นตายในคืนนี้ แล้วก็ยังมีรายงานด้วยว่ากลุ่มทุนจากซาอุก็กำลังหารือกับธนาคารเรนด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากทางแมตต์ลอนะครับซึ่งถ้าให้สรุปก็คือ นับจากเวลานี้นะครับก็ตัวเต็งในมุมของแมตต์ลอที่เขาทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวมาก็คือ3แก๊งอเมริกันนะครับแต่อย่าเพิ่งตัดแก๊งอังกฤษอย่าเพิ่งตัดแก๊งซาอุอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันก็คือตัวเต็งณเวลานี้แต่เหมือนที่บอกไปตัวเต็งของจริงเนี่ย ที่จะเรียกได้เต็มปากว่าเต็งจริงๆเนี่ยมันวัดกันคืนนี้ครับ เพราะคืนนี้ประมาณตี 3 ตี 4ตามเวลาประเทศไทยจะเคาะแล้วนะครับคิดว่าสรุปข่าวพวกนี้น่าจะพอทราบเบื้องต้นว่า3เต็งของจริงที่เชลซีกับธนาคารเรนเลือกมามีใครบ้างและเดี๋ยวส่งต่อให้กับทางรัฐบาลของอังกฤษ อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีคืนนี้เส้นตายคืนนี้ deadline จะรู้แล้วครับว่าตัวเต็งจริงๆที่ไม่ได้มาจากแค่สื่อ เป็นใครกันบ้างคืนนี้คุณทราบแน่นอนนะครับทีนี้ครับกลุ่มของท็อตโบลี่ที่เป็นกลุ่มแรกๆที่สนใจเชลซีเนี่ย มีการปรับกลยุทธ์ด้วย นะครับมีการปรับกลยุทธ์ปรับยังไงการปรับกลยุทธ์ของเขาก็คือตอนแรกเนี่ยมีรายงานจากทางบลูมเบิร์กนะครับเขาบอกว่ากลุ่มของท็อตโบลี่เสริมทีมพันธมิตรหนัก นะครับตอนแรกเนี่ยมีอยู่3คนด้วยกันก็คือโบลี่ฮันยอกวิสแล้วก็โจนาธานโกสตีน นะครับและเมื่อวันก่อนมีข่าวว่ากลุ่มนี้ มีการเจรจาอะไรกันบางอย่างมีการประชุมบางอย่างและกำลังหาทีมเพิ่มล่าสุดครับ confirm แล้วไปเอาแดนนี่ฟินเคิลสตีนกับบาบาร่าชาโรนมาร่วมทีมนะครับในรายของฟินเคิลสตีนนะครับคนนี้เป็นนักข่าวของ The Times แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลมาก่อนเคยทำงานกับอดีตนายกของอังกฤษมาหลายคน เชี่ยวชาญด้านกีฬาเป็นพิเศษ ส่วนชาโรนเนี่ยมีพื้นฐานเป็นนักข่าวเหมือนกัน แต่ว่าเก่งที่สุดก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ มาสาย PR เคยทำงานกับบุคคลระดับโลกมาเยอะมากๆ confirm ว่า 2 คนนี้จะมาร่วมทีมกับท็อดโบลี่นะครับ จากนั้นไม่นานครับตัว Daniel Finkelstein ครับออก statement ของตัวเองมา ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เขาบอกว่าเขาดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมโบลี่ในการซื้อเชลซี เขาเปรียบว่าความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งครั้งนี้มันเหมือนกับตอนที่แฟรงค์ลัมพาร์ดยิงประตูชัยให้เชลซีแซงชนะสโต๊กซิตี้แบบโคตรบ้าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ นอกจากนี้ครับฟินเคิลสตีนยังบอกด้วยว่ากลุ่มนี้กลุ่มของท็อดโบลี่เนี่ยเต็มไปด้วยคนเก่ง ไม่ได้มีดีแค่เงิน แต่ยังบริหารคนเป็น มีความเข้าใจในฟุตบอล แล้วก็มีไหวพริบทันสมัยในการพาทีมก้าวไปข้างหน้า เท่านั้นยังไม่พอครับ ตาฟินเคิลสตีนยังพรรณนาเต็มไปหมดครับ บอกว่าโบลี่เนี่ยนะ เก่งมาก พา LA Dodgers ประสบความสำเร็จมาแล้ว ส่วนตาโกสตีนเนี่ยก็มีความรู้ฟุตบอลเป็นอย่างดี แล้วก็มีการจิกกัดด้วยนะครับ บอกว่าแม้จะเป็นแฟนสเปอร์ ตาโกสตีนเนี่ยแม้จะเป็นแฟนสเปอร์ แต่เขาบอกว่าเชลซีจะโชคดีแน่ๆที่มีเขาอยู่ในทีม ในขณะที่สเปอร์จะไม่มีคนแบบนี้นะครับ แถลงการออกมาแบบ ผมอ่านครั้งแรกก็ดูแบบ อวยเต็มๆเลย <laughs> อวยแก๊งโบลี่แบบขั้นสุดเลยนะครับ ไปเช็คประวัติมา ตาฟินเคิลสตีนเนี่ย เป็นแฟนเชลซีตัวยงเลยครับ แถมยังมีข้อมูลจากแมตต์ลอบอกด้วยนะครับว่าบาบาร่าชาโรนอีกคนนึงเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในทีมด้วยกันก็เป็นแฟนเชลซี ถือตั๋วปีของเชลซีด้วยบาบาร่าชาโรนเข้ามาจะเข้ามาผลักดันทีมฟุตบอลหญิงให้ไม่โดนเมินนะครับคือเสี่ยหมีก็คือเน้นทีมฟุตบอลหญิงด้วยบาบาร่าชาโรนจะเข้ามาคอยประชาสัมพันธ์คอยเน้นตรงนี้ แมตต์ลอบอกเลยนะครับว่านี่คือเป็นกลยุทธ์เลยครับ กลุ่มของท็อดโบลี่ใช้กลยุทธ์นี้ขึ้นมากลยุทธ์ที่ว่าก็คือเขาจะทำให้แน่ใจว่าในทีมบริหารของเขาจะต้องมีแฟนเชลซีอย่างน้อย2คนภายในทีมนะครับไอ้ที่บอกว่าหาทีมเพิ่มเติมเนี่ยก็เลยไปจิ้มเอาฟินเคิลสตีนกับบาบาร่าชาโรนเข้ามาเพิ่ม ทั้งคู่จะเข้ามาอยู่ในฐานะกรรมการของทีมแต่จะไม่ใช่แบบผู้บริหารระดับสูงแบบมารีนากรานอฟสกายาอะไรแบบนั้นนะครับแฟนเชลซีก็ไปขุดประวัติกันมาเต็มที่กรณีของบาบาร่าชาโรนก็ไม่ได้เจออะไรประวัติเชิงเสียอะไรนะครับแต่ว่าของตาฟินเคิลสตีนที่ออกแถลงการอันเนี้ย เหมือนเจอประวัติว่ามีเรื่องของการเหยียด อยู่เยอะพอสมควรนะครับเป็นแฟนเชลซีตัวพันธุ์แท้เลยนะแต่มีประวัติการเหยียดอยู่พอสมควรนี่คือแท็กติกของทางโบลี่ ถ้าถามในมุมของปีเตอร์โบ๊ทนะครับปีเตอร์โบ๊ทมองว่า ก่อนหน้านี้กลุ่มของโบลี่ไปเสียเครดิตตรงที่ว่า มีแฟนสเปอร์อย่างโจนาธานโกสตีนอยู่สตีนเหมือนกันแต่คนละคนกับแดเนียลนะอันนั้นคือโจนาธานนะครับส่วนตัวละครที่โผล่ขึ้นมาใหม่ชื่อว่าแดเนียลแต่คนเก่าอย่างโจนาธานโกสตีนที่ทรัพย์สินรวยมากเนี่ยคนนั้นเขาเป็นแฟนสเปอร์แบบตัวพ่อเลยแล้วแฟนเชลซีแอนตี้กันแบบยับมากๆผมเลยมองว่าพอเจอกระแสกดดันแบบนี้โบลี่ก็อยู่ไม่ไหวครับต้องไปเอาแฟนเชลซีมาเพิ่ม2รายไม่รู้ว่าจะเพียงพอต่อการสร้างแรงจูงใจให้กับแฟนเชลซีหรือเปล่าแต่นี่คือกลยุทธ์ที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมขึ้นมา เท่านั้นยังไม่พอครับมีตัวละครลับโผล่มาใหม่อีกเจ้าหนึ่งด้วยครับรายงานตรงกันจากทุกสื่อนะครับบอกว่าบริษัทด้านการลงทุนในลอนดอนที่ชื่อว่า Aethel Partners พร้อมยื่นข้อเสนอกว่า 2,000 ล้านปอนด์ครับเพื่อขอซื้อเชลซีในวันนี้มาเจ้าใหม่เลยครับอันนี้ตัวละครลับเลย แผนงานของพวกเขาคือจะให้เงิน50ล้านปอนด์เพื่อไปปรับสถานะการเงินเชลซีให้ไม่ล้มละลายหลังจากที่ตอนนี้แบกแบบโคตรๆอยู่นะครับที่ผ่านมาคือการเงินตึงเครียดมากเดี๋ยวจะให้เงินเลย50ล้านปอนด์ไปปรับตรงนี้นอกจากนี้ครับแนวทางของกลุ่มนี้จะสนับสนุนโทมัสทูเคิลแบบเต็มที่ และจะมองหาการปรับปรุงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเช่นกัน ด้านมาร์ตินซิกเลอร์ครับนักข่าวของ The Times บอกว่ากลุ่มนี้มุ่งมั่นที่จะเก็บบอร์ดบริหารเชลซีเอาไว้เหมือนเดิมคือทำดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม่คิดจะเปลี่ยนแต่อย่างใด ประธานของบริษัทนี้คือริคาโดซิลวาเป็นนักลงทุนชาวโปรตุเกสบริษัทก่อตั้งตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาแต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับทางมาร์ตินซิกเลอร์นักข่าวของ The Times เนี่ย ไปหาข้อมูลมาเขาสงสัยว่าเอ๊ะ เอาเงิน 2,000 ล้านปอนด์มาจากไหนเพราะว่าในข้อมูลบัญชีบริษัทเงินจริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเขาเลยยังตั้งข้อสังเกตอยู่นะครับแต่ว่ายืนยันจากทุกสื่อครับว่าเฮ้ยเจ้านี้มาว่ะAethel Partners นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีลุ้นได้เป็นเจ้าของเชลซีหรือเปล่านะครับเก็บตกข้อมูลเพิ่มเติมจากทางนิซ่าคินเซล่าด้วยครับนิซ่าคินเซล่าก็รายงานบอกครับว่า เงินเขาย้ำนะ เงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสุดจริงๆนะครับเพราะทีมขายอย่างเชลซีและธนาคารเรนประเมินหลายอย่างเช่นประสบการณ์ในการบริหารทีมกีฬา การให้โอกาสแฟนบอลกับการมีส่วนร่วมในงานบริหารหรือจะเป็นการมุ่งมั่นรักษามาตรฐานทีมหญิงทีมเยาวชนและมูลนิธิของเชลซีเอาไว้ นอกจากนี้หากกลุ่มไหนมีแผนพัฒนาสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จะถูกมองในแง่บวกเช่นกัน นะครับซึ่งนิซ่าคินเซล่าบอกเลยว่าตอนนี้มีคนสนใจมียื่นข้อเสนอมาประมาณ27ข้อเสนอเลยทีเดียว ส่วนคนที่สนใจซื้อเชลซีนอกเหนือจากข้อมูลด้านบนที่รายงานกันไปเยอะแล้วเนี่ย นิซ่าคินเซล่าบอกว่านอกเหนือจากแก๊ง UK กับแก๊ง USA แล้วกลุ่มทุนของซาอุมีเดียก็มีด้วยเช่นกัน หัวหลักคือโมฮัมเหม็ดอัลเคเรจีเขาเคยทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ในอังกฤษมานานแต่เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับว่าการมาจากซาอุเนี่ยจะส่งผลเสียต่อกลุ่มของพวกเขาหรือเปล่านิซ่าไม่ได้บอกนะครับว่าถ้ามันจะส่งผลจะส่งผลยังไงบ้างแต่นิซ่าไปจัดรายการมาบอกว่าไอ้เรื่องเกี่ยวข้องกับรัฐบาลซาอุอ่ะบอกว่ามันเกี่ยวข้องแค่นิดเดียวมันไม่น่าจะส่งผลอะไรร้ายแรงขนาดนั้นแต่ที่แน่ๆนิซ่าบอกว่ากลุ่มจากซาอุเนี่ยมีแผนงานกว้างขวางมากๆนะครับในการพัฒนาเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อใหม่จะไม่เอาทรีแล้วก็จะพัฒนาสนามใหม่ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ยังมีกลุ่มทุนอีกประมาณ12เจ้าที่ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะให้จับตาดูคืนนี้ให้ดีนะครับก็อัปเดตกันเหมือนที่บอกไปพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะทราบว่า3ตัวเต็งของแท้ที่เลือกมาด่านแรก จะมีใครกันบ้างนะครับ จากเรื่องของเจ้าของสโมสรเชลซีครับมาดูสปอนเซอร์หน้าอกเสื้ออย่างทรีนะครับก็ติดตามกันต่อนะครับ มีรายงานครับจาก The Athletic UK บอกว่าทางทรีกำลังกดดันให้เชลซีถอดโลโก้ออกจากหน้าอกเสื้อโดยเร็วที่สุดโอ้โหมาแบบดุดันทีเดียว ที่ผ่านมาเชลซียังเปลี่ยนทันทีไม่ได้ต้องใส่ไปก่อนเพราะว่าพอมันมีเงื่อนไขใบอนุญาตของรัฐบาลเนี่ยออกมาทันทีที่เสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรสิ่งเดียวที่อนุญาตของเชลซีคือให้แข่งฟุตบอลได้ตามปกติแต่ก็ห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามใช้จ่ายเงินเต็มไปหมดนะครับเชลซีก็เลยมีเงินทุนไม่เพียงพอที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้เสื้อเปล่าจะทำใหม่ก็ไม่ได้นะครับผลิตไม่ทัน และถ้าเกิดเชลซีหาชุดมาใส่ใหม่ไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งทางเลือกก็คืออาจจะต้องทำแบบชาวเก้สปอนเซอร์ของชาวเก้เป็นเกี่ยวกับรัสเซียทางตรงเขาแก้ด้วยการเอาสติกเกอร์มาปิดโลโก้เสื้อเลยนะครับบอกว่าถ้าเชลซีหาทางแก้ไม่ได้อาจต้องเอาสติกเกอร์มาปิดจริงๆนะครับแล้วโฆษกของทางทรีบอกด้วยว่าเราได้ขอให้เชลซีแก้ปัญหานี้โดยเร็วที่สุดนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับณสถานการณ์ตอนนี้ทรียังไม่ได้ถึงกับถอนตัวอย่างเป็นทางการ นะครับใช้คำว่าระงับเอาไว้ก่อนให้ถอนโลโก้ถอนสื่อทุกอย่างเอาไว้ก่อนระงับเอาไว้ก่อนแต่ผมบอกเลยว่าการ ประกาศออกสื่อการแถลงการอะไรต่างๆของทรีแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีครับอย่างฮุนไดก็ขอระงับเอาไว้ก่อนแต่ฮุนไดก็ขอระงับแล้วก็จบไม่ได้มีการมากดดันมาจี้อะไรเชลซีเพิ่มเติม ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าไหนถอนถาวรนะระงับซะเป็นส่วนใหญ่แต่การที่ทรียิ่งมากดดันบอกว่าให้เอาออกให้เร็วที่สุดเว้ยและออก statement แถลงการกดดันแบบนี้ผมบอกเลยครับว่า แฟนเชลซีที่ต่างประเทศนะครับที่โดยเฉพาะที่อังกฤษ anti ทางทรีแบบหนักรุนแรงมากๆครับเพราะว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามาใช้เชลซีเพื่อเป็นผลประโยชน์ทางการตลาด และพอเห็นว่าเฮ้ย เจอความบาปแล้วก็เลยทิ้งเลย แล้วพอทิ้งไม่พอกดดันให้สโมสรเจอสถานการณ์ที่ลำบากมากๆด้วยนะครับแฟนเชลซีก็เลยแบบแอนตี้กันเลยว่าโอเค ถ้าเกิดได้เจ้าของใหม่อ่ะไม่ต้องกลับมากันนะก็ถ้าอยากออกก็ออกไปเลยนะครับแล้วก็คะแนนรีวิวของทรีต่างประเทศแบบตอนนี้โดนได้คะแนนต่ำมากครับเพราะว่าแฟนเชลซีโกรธเคืองกันมาก ในมุมของ Petr Boat เคยแสดงความเห็นไปแล้วครับว่ามันก็ใจเขาใจเรานะครับเพราะว่า ทางทรีเขาเป็นของอังกฤษโดนรัฐบาลอังกฤษกดดันมาด้วยใจเขาใจเราการจะขอระงับผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใจ นะครับแต่การที่ทรีมากดดันเชลซีหนัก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 ออก statement ออกมาแบบนี้ ผมบอกเลยว่าถึงผมจะเข้าใจทางทรีนะแต่ผมจำ <laughs> กูจำขึ้นใจนะครับ ใครบ้างที่อยู่กับเราตอนที่ลำบากและใครบ้างที่เลือกปฏิบัติแบบนี้มันได้เห็นธาตุแท้เหมือนกันกับทรีนะครับก็แฟนเชลซีคงไม่ต้องสืบนะครับว่าจะมีปฏิกิริยายังไงกับสปอนเซอร์เจ้านี้นะครับ อัปเดตโทมัสทูเคิลกันหน่อยครับจริงๆเมื่อวานผม stream ฟีฟ่ากันไปแล้วนะครับก็ทางลอรี่วิทเวลสายข่าวจากทาง The Athletic UK เขาบอกว่าเป็นความจริงที่แมนยูจับตาทูเคิลอยู่นะครับแล้วก็บอร์ดแมนยูเนี่ยกำลังสอบถามความเป็นไปได้ว่ามันพอจะมีโอกาสที่จะดึงทูเคิลออกจากเชลซีได้ไหม แล้วก็เขาบอกว่าสายข่าวบางแหล่งของเขาบอกว่าทูเคิลพร้อมเปิดใจฟังข้อเสนอจากแมนยูเหมือนกันปีเตอร์โบสวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วนะครับเมื่อวานว่า โอกาสมีไหมมีแต่น้อยมากประมาณ 80-20 เลยคือโอกาสอยู่กับเชลซีก็ยังสูงกว่า แต่ไอ้20 ถึงจะน้อยแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับทิศทางตอนนี้โอกาสอยู่กับเชลซีต่อยังค่อนข้างสูงแต่ถ้าถามว่าแมนยูเขาสนใจจริงไหมแมนยูเขาก็สนใจจริงนะครับนะ ปิดท้ายครับขอให้หายไวๆครับซาอุลยีเกสครับออกมาเปิดเผยว่า ติดเชื้อโควิด -19 นะครับซาอุลบอกว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่ที่ผมตรวจพบเชื้อตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงดีไม่ได้มีอะไรร้ายแรงถึงเวลาต้องดูแลตัวเองแล้วก็จะพยายามกลับไปเป็นผลเป็นลบให้ได้ สรุปแล้วที่ไม่ได้เดินทางไปฝรั่งเศสไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนนะครับสุดท้ายติดโควิดนี่เองก็ขอให้ซาอุลหายไวๆนะครับเดี๋ยววันนี้ 6 โมงเย็น จะมีการจับสลากรอบ 8 ทีมสุดท้าย UEFA Champions League ด้วยนะครับมีข่าวด้วยว่าทางรัฐบาลอังกฤษกำลังคุยกับทาง UEFA ให้มีแฟนบอลเชลซีเข้ามาชมเกมในสนามได้จริงๆตามหลักแล้วง่ายๆครับถ้าเกิดได้เจ้าของใหม่ยกเลิกเรื่องของการคว่ำบาตรไปก็สามารถขายตั๋วได้ตามปกติถ้าได้เจ้าของสโมสรใหม่เร็วก็น่าจะขายตั๋วให้เข้ามาชมเกม UCL ได้เร็วและทันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากแฟนเชลซีติดตามกันต่อไปด้วยนะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์ต่างๆของ Petr Boat ด้วยเช่นกันในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปบ้างก็ขออภัยนะครับเจ็บปากพอสมควรร้อนในขึ้นแล้วก็นอนค่อนข้างน้อยตอนนี้คืออัดเสร็จหมดแรงเลยนะครับ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย